ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะอาจจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยว แต่ว่าอยากจะตรวจเรื่องของสภาพรถนะคะ
ค่ะ
แต่ว่างบอาจจะน้อยแน่นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสภาพรถฟรีที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นพร้อมให้บริการนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถฟรีขับขี่ปลอดภัยใส่ใจทุกเส้นทางนะคะ เพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะจากทางกระทรวงแรงงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกิจกรรมที่ชื่อว่านะคะ Kick Off Service Safety Smile นั่นเองค่ะ โดยนางพรศิวลักษณ์ผิวสะอาดนะคะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้เปิดกิจกรรม Kick Off นะคะ Service Safety Smile ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถฟรีขับขี่ปลอดภัยใส่ใจทุกเส้นทาง เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้บริการตรวจเช็คสภาพรถนะคะ และก็รถจักรยานยนต์ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน และก็อุบัติภัยอื่นๆ ให้แก่แรงงาน นายจ้าง และก็ประชาชนทั่วไป ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา เดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางสัญจรทางถนน ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะค่ะ ไปจนฮอดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะบ่เว้นวันหยุดราชการสามารถไปใช้บริการได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานี ถนนข้างอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยให้บริการตรวจเช็คฟรีแบบนี้แหละค่ะ มีทั้งเรื่องของตรวจเช็คล้อ ลมยาง ระบบเบรก กรองอากาศ ระบบไฟเลี้ยว ไฟสัญญาณ ใบปัดน้ำฝน ระบบปรับอากาศ น้ำยาฉีดกระจก แบตเตอรี่ น้ำกลั่น พวงมาลัย แฮนด์ แตร และก็ระบบอื่นๆฟรีนะคะ ซึ่งก็เป็นการฝึกประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้ารับบริการฝึกของสถาบัน หรือว่าจะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง ถึงหก นั่นเองค่ะก็โทรไปสอบถามกันได้เพราะว่าผู้ที่เพิ่นตรวจเช็คให้เพิ่นก็ผ่านการอบรมด้วยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเพิ่นมาสอนให้นั่นเองค่ะ
ค่ะ